โอ้คุณแคนดี้ทำอะไรอยู่นะโอ้
อ๋อตอนนี้กำลังทำน้ำหวานสูตรพิเศษนะ เป็นน้ำสมุนไพรนะคะ ซึ่งส่วนประกอบก็จะมี ใบชะพลูนะ แล้วก็ใบบัวบก
อืม
แล้วก็จะมีผักแพรว แล้วก็ อะไรอีก จำไม่ได้
เอา
อ๋อสะระแหน่ สะระแหน่สี่อย่างนะ
อืม
ต้มใส่ด้วยกันแล้วก็เอามากรองแล้วก็มาใส่น้ำตาล ส่วนอันนี้ทายซิอะไร
อะไรเออ
อันนี้คือ สมุนไพรไล่ยุงแบบปลอดสารพิษ ซึ่งแคนดี้ก็ใช้เปลือกมะนาวนะ แล้วก็น้ำมะนาว เนื้อมะนาว แล้วก็สบู่ ก้อนนี่แหละที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ย เอามาฝาน แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูแล้วก็น้ำตาล
อืม
ขยำให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวเอาไปวางตามจุดที่เราไม่ต้องการให้ยุงมา เดี๋ยวพี่ปีเตอร์เอาไปให้คุณยายด้วยนะครับ
จ้า
นี่บอกคุณยายเอาไว้ ในห้องน้ำห้องนอนแล้วเอาไว้หน้าห้องคุณยายอันหนึ่งนะ
จ้า
ส่วนอันนี้น้ำสมุนไพรเอาไปฝากคุณยายด้วยนะครับ
เย่
บาย
บาย